ตอนนี้น้องน็อตมาอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เมืองแบร์นนะคะ
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ กับคนนี้เลย พี่มาร์ติน เย้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง North Vlog Channel ใน episode นี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันโคตร special มากสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเป็นความประทับใจที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของทริปรอบโลกเลย ผมเนี่ยได้รับคำเชิญจากพี่ๆคนไทยในยุโรปนะครับ ให้ไปนอนที่บ้านแบบฟรีๆเลยอ่ะเอางั้นเถอะ คือแบบมาจากไหนกันไม่รู้คือแทบจะทั่วยุโรปเลยก็ว่าได้ ผมก็เลยตอบรับคำเชิญไป 5 บ้านและก็ 4 ประเทศนะครับ ไปนอนกับพี่ๆไปใช้ชีวิตไปเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกเขานะครับผมความสนุกนะครับในการไปใช้ชีวิตกับพวกพี่ๆนะครับ จะเป็นยังไงฝากเพื่อนๆช่วยติดตามใน episode นี้ด้วยนะครับผม
จะ
วันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวเมือง ลังสูตกันนะครับผม อยู่ในประเทศเยอรมนีครับ ใกล้ๆมิวนิก ตามไปดูกันเลยครับผม
ทันไหมจะทันไหม นี่เลยนี่เลยรีบเลย เบารถ
จัดไปเห็นแล้ว นี่สนามฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิก
สนามฟุตบอลบาเยิร์น
สุดยอดนี่คลิปเลยถ่ายคลิปเลย สุดยอดจ้า
วิดีโอก็ได้นะหนักสวยนะน่ะ
เออ ตอนนี้ผมมาอยู่ในงานคริสต์มาสครับ นี่เลย แถวนี้ก็สวยอยู่นะพี่
นี่ถนนคนรวยไง
แถวนี้มีแต่แบรนด์เนมดังๆ
มีแต่แบรนด์เนมนี่ไงอาร์มานี่ดิออร์
อ๋อ
เราเดิน
สุดยอดมากเลยแม่เจ้าที่นี่ ฟ้าสวยมากด้านบนเนี่ย วันนี้พี่คนไทยพามาเลี้ยงนะครับ น่ารักมากเลยจากเยอรมัน ตอนนี้อยู่ที่มิวนิกนะครับผม แล้วก็พี่เขาพามา กินเบียร์แล้วก็ขาหมูเยอรมัน ถ้าไม่ได้กินก็คือถือว่ามาไม่ถึงพี่ก็เลยจัดให้ชื่อพี่เดียกับพี่บิ๊กน่ารักที่สุดเลยสองคนนี้
เอารถมารับแล้วอะยังไม่ทันกระโดดเลย คนบ้า 2019 ค่ะ
เอาละ ครับตอนนี้ผมอยู่ในมิวนิกแล้วก็ตอนนี้อากาศประมาณเท่าไหร่นะ4 องศานะแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะกระโดดลงไป พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ไปแล้วไป
ระวังหินนะอย่า เฮ้ย น้องระวังเข้าชิดฝั่งหน่อย จำ
โอ้ my god
อย่าลูก
<laughs>
ไอ้เหี้ยน้ำแรงมากเลย
อุ่น
แรงมากแรงมาก
อุ่นอุ่นอุ่นเรารู้สึกยังไงคะ แขนขาครบดีไหม
โคตรด่าเลยอ่ะ
มีแผลป่ะมีแผลว่าพี่เห็นเมื่อกี้เหมือนโดนอะไร
แผลแล้วนะครับเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้อ่ะก็คือน้ำมันแรงมากพอเรากระโดดลงมาใช่ไหมน้ำมันก็เลยพัดเราแล้วก็ทีนี้พอเราจับไม่อยู่ไงนึกก็จะไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่แบบน้ำป่าไหลหลากอะไรเงี้ยรู้เลยว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองเบิร์นซึ่งเป็นเมืองหลวงของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็หน้าตาก็จะเป็นเมืองเก่าหน่อยนะครับผม ตอนนี้มาเดินเล่นในย่านใจกลางเมืองอยู่ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็มี ร้านอาหารมากมายประมาณนี้ ตรงนู้นจะเป็นเหมือนหอนาฬิกาเลยไม่รู้อะไร เดี๋ยวไปดูกัน โหดูดิ เมืองมันสวยมาก
Sorry, we're a symphony orchestra and we're crowdfunding.
I yes. Thank you.
<laughs>
<laughs> ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับผม
ตอนนี้น้องน็อตมาอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เมืองแบรนนะคะ เป็นไงคะ สวยไหม
สวยมาก
อ่าฮะ
คือเมืองนี้มีเอกลักษณ์มากเลยครับ ชื่อว่าเมืองเบิร์นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ถ้าคนไทยเรียกเบิร์น
ใช่เป็นเมืองหลวง
ถ้าคนสวิสเรียกแบรนนะคะ ที่เห็นข้างหน้าเป็นหอนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ
ใหญ่มาก มันมีไว้ทำอะไรพี่
อ่าฮะ สมัยก่อนนะคะ เขาจะเอาไว้ดูเวลาแล้วก็คำนวณดวงดาวนะคะ
อื
อ่าฮะ
โอเค สุดยอดมาก
นี่เดี๋ยวเราให้ดูโดยรอบนะ
แล้วก็เป็นย่านที่แบบนักท่องเที่ยวมากันเยอะ
ใช่ มันได้ไงวะ Unten ist okay, aber oben ist gefährlicher. ฮะ
วิวสุดยอดมากจ้า
รีวิวบ้านพี่ให้หน่อยนะ
<laughs> วิวสวยมาก
ใช่ไหม
ต้องมาต้องมา
ดาวล้านดวง
ชาติ
โอ้โห
เรามาดูวิวกันนะครับผมสุดยอดมากเลยครับที่นี่ โอ้โห อย่างกับภูเขาไฟฟูจิแต่นี่เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เอามาดูกันครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้อย่างดี
Dort gibt es immer mega fein.
ตอนนี้กำลังทำฟองดูนะครับผม ฟองดูชีสนั่นเอง น้อง ลาลีน่า น่ากลัวมากเลยอย่างกับซอมบี้ อันนี้เป็นอาหารของคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ฟองดูชีส ดั้งเดิมเลยทีเดียว เดี๋ยวเขาจะกินกับขนมปังอ่าวไฮ เราจะมาลองอาหารดั้งเดิมของ ชาวสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง
Ja, es gibt
ต้องลองนะครับ เขาจะกินกับขนมปังนะครับ เอา ขนมปังเนี่ยไปจุ่มฟองดู ชีส ต้องเป็นหม้อที่เป็นไม้อย่างนี้เท่านั้นนะครับ เขาบอกว่ามันถึงจะอร่อย แล้วก็เนี่ยใส่อันนี้ด้วย จริงๆเขาใส่เป็นเหล้าเป็นแอลกอฮอล์ กับแป้ง มันฝรั่ง ก็เป็นชีสแบบฉบับของเขาคือเป็นอย่างนี้ เป็นยี่ห้อนี้เนาะ แล้วเราก็ได้อย่างนี้นะครับ เอาขนมปังอย่างนี้ไปจุ่ม นี่พึบในชีส โอ้โห สุดยอดมาก นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ยืดๆอย่างนี้ อ้าว งั้น ดูนะ ดูน้องลาลีน่ากินนะ
Papa, ich gucke aber keine
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองอาโคนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของ เป็นเมืองทางตอนเหนือนะครับของประเทศอิตาลีนะครับ ตอนนี้ ผมและน้องเตลนะครับ พี่เตลเรียกพี่เตลก็ได้ ด้านหน้าผมนะครับ ก็คือลูกของพี่ติ๊กกำลังจะพาผมนะครับ ไปที่ทะเลสาบริว่าเดกาดา โหตอนนี้ ลองดูนะครับบรรยากาศ รอบๆมันมีหิมะตก เมื่อคืนนี้ ตอนด้านหน้าผมตรงนี้เป็น เทือกเขาแอลป์ แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะพา บอกเลยว่าไม่ได้ถ่ายดีเด้อ ข้างหน้านะครับเป็นเทือกเขาแอลป์นั่นเองสวยมาก สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าริวาเดกาดาจะเป็นยังไงไปชมกันครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ปั่นจักรยานนะครับคันนี้เลย มาที่ริวาเดกาดาแล้วนะครับกับน้อง พี่เตลออกไปไหนละ นะครับเรามาดูบรรยากาศนี่ก็คือกำแพงเมืองข้างบนก็จะเป็นหอระฆังเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นคริสต์มาส เขาบอกว่ามันเป็นเมืองที่น่ารักเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเมืองที่ ติดกับทะเลสาบด้วย เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะมานะผมว่าเป็นเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีนั่นเองแล้วก็ข้างหลังผมก็จะเป็นเทือกเขาแอลป์ สุดๆใช้จักรยานในการ ท่องเที่ยวก็โอเคเหมือนกันนะ วันนี้แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขี่รถเล่นก่อนเนาะน้องไม่กล้าเข้ามา สวยมากเลย ตอนนี้มาอยู่ที่ทะเลสาบริวาเดกาดานะครับ กับพี่เตล
No.
<laughs> แล้วก็มาดูเป็ดนะครับเป็ดเล่นน้ำนะครับผม ยอดมาก ทะเลสวยมากเป็นทะเลสาบเนาะไม่ใช่ทะเลจริง อันนี้เป็น เหมือนป้อมกำแพงเมือง แล้วก็ตรงนี้เป็นยอดเขาเทือกเขาเฮลนะครับผม โอเค อยู่ข้างๆบ้านนะครับไม่ไกลประมาณกี่กิโลได้พอรู้ไหม พี่เต๋อ
หืม
ประมาณกี่กิโลได้จากที่บ้านมาที่นี่ น้ำใสมาก โหดูดิ งามอ่ะ ยอดยอดยอด โอ้ sorry <laughs>
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพี่ติ๊ก ที่ อิตาลีนะครับ และวันนี้เป็นวันแรกเลยที่ผมมาถึง ผมอยากจะให้ดูอะไร นี่ สุดยอดหิมะตกเด้อ นี่ ครั้งแรกเลยที่เห็นหิมะตกเนาะ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นหิมะเนาะ แต่มันเป็นหิมะตกนั่นเองนี่สุดยอดโห เห็นไหมเห็นไหม ปกติแล้วผมจะพลาดตลอดเลยที่มิวนิกเนี่ย พอผมออกมาหิมะตกที่สวิตหิมะตก และที่นี่ ผมก็ได้มาเจอ เย้ สุดยอดมาก ฟินมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สุดยอด อันนี้ก็คือบ้านพี่ติ๊กนะครับผม สุดยอดมากสุดยอดมาก และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงเมืองเทนสโตนะครับ ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี เย้ และวันนี้นะครับผมแล้วก็ครอบครัวของพี่ติ๊กนะครับ นี่กับคนนี้เลยพี่มาร์ติน เย้ น่ารักไหมเหมือนเกาหลีเลยไหมเหมือนเกาหลีเลยไหมเออชอบดีชอบดี วันนี้เรามาดูพี่แตวแข่งรักบี้นี่ตรงนี้ เนาะเรามาดูกันว่ารักบี้เขาจะเล่นยังไง เรามาเชียร์พี่แตว เย้แล้วก็นี่พี่ติ๊ก น่ารักไหมพี่ติ๊ก ดูนี่ดูนี่ดูกล้องแล้ว วันนี้แดดดีมากเลย แต่ก็หนาวมีหิมะด้วยวันนี้ ใช่อ่ะเล่นอะไร ไหนทำอะไร ไหนทำให้พี่เขาดูหน่อยดิ ไม่เอา แกล้งพี่เหรอ จ้า เรามาดูนะครับว่านี้เขากำลังแข่งรักบี้นะครับนู่นไงเสื้อดำคือพี่แตนนั่นเองหล่อมาก ยอดเลย
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน เมือง บาเลซ่าครับ อยู่ในแคว้นกาตาลัน ประเทศสเปน เย้ ตอนนี้กำลังมาชมโบสถ์ ของเมืองที่นี่ นี่ก็
เดี๋ยวนี้เต็มยศมากเลยเธอวันนี้ เดินตรงไปเลยแรปโต แรปโต นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องขึ้นแล้วก็
ตอนนี้นะครับผมมาเดินเล่นที่ มันเป็นแบบชนบทนะครับของ เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปนนะครับผม นี่เราอยู่กับ ครอบครัวของพี่ตูน ก็มาเดินเล่นกัน ก็จะเป็นบรรยากาศในทุ่งนา ก็เป็นเมือง ผสมกับ ความเป็นธรรมชาตินะครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศข้างหลัง เย้ บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้อากาศประมาณ2องศาแต่ว่ามีแดด
โนกาลากร
นี่หอยนี้นะครับ เหมือนหอยทากบ้านเรานะแต่มันสามารถกินได้นะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปต้มกิน
กาลาโกเร
การาโกเรตนะครับ
ไม่ได้โกแค่
จับไปเลยจับไป
ที่ไม่กลัวไม่เคยกลัว่อะไรเลย
นี น้องจับไปแล้ว
ธรรมชาตินี่ที่นี้นี่ชี้กระต่าย
นี่คือขี้กระต่ายนะครับผม
อือฮะ
เดี๋ยวเราจะมาตามรอยหากระต่ายกันนะครับวันนี้ แล้วก็ของแปลกๆที่มีอยู่ที่สเปนนะครับ อย่างเช่นต้นนี้เป็นต้นมะกอกนะครับ พี่ตูนบอกว่าเป็นต้นมะกอกแต่ตอนนี้มันไม่มีลูกนะครับเพราะมันเป็นฤดูหนาว เป็นต้นไม้ที่ ทนความหนาวได้ดีมากนะครับเห็นได้ชัดว่าจะมีใบไม้อยู่เยอะอยู่ คือหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งป่า
ป่าด้วยนะครับผม มันจะเป็นหน่อขึ้นมา นี่นะครับแล้วก็ค้นพบรูกระต่ายแล้วเป็นบ้านของกระต่าย นะครับ
นี่แหละลูกกระสุนปืนที่ก็มายิงกระต่าย
อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้หอมมาก
โตมิโย
โตมิโยนะครับนี่โตมิโย
ภาษาสเปนนะภาษาอื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
โตมิโย นั่นคือโรสแมรี่ ยอดมี พืชที่แบบหายากในประเทศไทยเยอะมากเลย เดินกันต่อนะครับผม
นี่ถุงมันเลย โตมิโย
ทุ่งโตมิโยนะครับหอมมากเนี่ย สุดยอด แต่มันใบหายมาละ นี่อะไร
ดุมแล
ใช่อันนี้
อันนี้รสแมรี่หรือโตมิโย
รส
อันนี้รสแมรี่
รสแมรี่อันนี้ก็หอมนะครับรสแมรี่ กินได้
แต่อันนี้มันแห้งแล้ว
กินไม่ได้แล้วนี่
มันแห้งมัน
หลกส้น
เม็ดมันอยู่ข้างใน
กินเมล็ดนะครับอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ชิม ท้ายก่อนไหม
ใช่ ส่วนกินเมล็ดนะครับเมล็ดมันจะเป็นอย่างนี้
ข้าวๆข้างใน อาบิยอน
North Vlog Channel ใน episode หน้า ผมจะออกเดินทางไปยังประเทศที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปดูกันครับว่าทำไมประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึงเป็นประเทศที่ผู้คนอยากเดินทางไปมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ผมชอบมากๆเลยครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube North Vlog Channel และเพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกด้วยนะครับ